ZTV.
porsche ประเทศไทยโดย AAS Group เปิดตัวชุดแต่งเพิ่มสมรรถนะ Manthey Performance Kit สำหรับ Porsche 911 GT3 รุ่นปัจจุบัน นับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เปิดตัวชุดแต่งเพื่อเสริมศักยภาพให้แก่ยนตรกรรมสปอร์ตสมรรถนะสูง และยกระดับประสิทธิภาพการขับขี่ให้ใกล้เคียงกับรถในสนามแข่ง ชุดแต่ง Manthey Performance Kit ประกอบด้วยอุปกรณ์หลักที่ช่วยในเรื่องของการยกระดับประสิทธิภาพให้ระบบอากาศพลศาสตร์และระบบช่วงล่าง โดยมีวัตถุประสงค์ในการเสริมความแม่นยำเพื่อให้รถสามารถขับขี่บนสนามแข่งได้อย่างมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ปอร์เช่ประเทศไทยได้เตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้านในการให้การบริการติดตั้ง เพื่อให้ลูกค้าได้รับโอกาสพิเศษกับประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการในประเทศไทยไปกันได้เลยค่ะ